สวัสดีครับ วันนี้บ่าวใจยโสธร มีโอกาสดีๆครับ ขอนำชมสถานที่ที่สำคัญอีกที่หนึ่งครับ สถานที่นี้เป็นแหล่งอารยธรรมโบราณ อยู่ในพื้นที่ของอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น อยู่บริเวณของบ้านแก้งยาวนะและบ้านนาโพ บ้านแก้งยาวก็จะอยู่ในบ้านนาโพหมู่ที่ 13 ก็อยู่ในพื้นที่ของ ตำบลชุมแพนะครับ ใกล้เคียงกับเขตเทศบาลจะห่างจากที่ว่าการอำเภอชุมแพประมาณ สัก 3 กิโลนะครับ ถ้าไปด้านนี้ก็จะเป็นบ้านแก้งยาว ถนนทางเข้ามานะครับ ด้านหน้าก็จะมีป้ายบอก อุทยานประวัติศาสตร์โนนเมืองก็คือ หรือที่เรียกว่าอุทยานโนนเมือง เป็นลักษณะของ ดินแดนโบราณนะครับ เป็นพื้นที่เก่าที่ บรรพบุรุษถือว่าเป็นบรรพบุรุษของอำเภอชุมแพได้มา ตั้งอยู่ที่นี่นะครับ ลักษณะทั่วไปก็จะเป็นคล้ายๆเป็นโนนนะครับ โนนภาษาอีสานก็เป็นเนินเป็นโนนก็คือเป็นลักษณะของมี น้ำล้อมรอบนะครับ เป็นที่สูงขึ้นมา เป็น แหล่งภูมิประเทศ ของสมัยเก่าๆนะครับ เวลา สร้างบ้านแปลงเมืองก็จะเอาเป็นที่ที่สำคัญ บริเวณด้านหน้าก็จะเป็นถนนเข้ามาก็จะเป็นสะพานนะครับ สร้างเข้ามาโดยรอบนี้ก็จะเป็นภูมิประเทศก็จะเป็น พื้นดินตรงกลางและล้อมรอบไปด้วยลำน้ำไม่ใหญ่มากนะครับพื้นที่ แหล่งอารยธรรมโนนเมือง พอเราเดินเข้ามาแล้วก็จะเข้าไปสู่ด้านหน้านี่ก็จะเป็นที่จอดรถ เป็นอาคารที่พักหนึ่งหลังสองหลังสามหลังก็เป็นห้องน้ำด้วย บริเวณนี้เป็นที่จอดรถรองรับได้ประมาณสักเกือบ 30 คัน บริเวณข้างก็จะเป็นเข้ามาก็จะมี ยามรักษาการอยู่เปิด 8:30 ถึง 16:30 ก็ตามเวลาราชการ เป็นประวัติศาสตร์ ของชุมชนอำเภอชุมแพ อายุก็ประมาณ 2,000 กว่าปีนะครับ ประมาณนี้บวกลบนะครับ ถ้าเราเข้ามาเสร็จหลังจากที่จอดรถเสร็จเข้ามาก็จะเป็นเข้าสู่พื้นที่ ก็จะมีแผนที่นำแหล่งท่องเที่ยว ก็จะมีจุดไว้นะครับว่าในพื้นที่ของจังหวัดขอนแก่นมีที่ไหนบ้าง แผนที่แหล่งท่องเที่ยวจังหวัดขอนแก่น ก็จะมีเมืองโบราณโนนเมืองคือจุดที่1นะครับเลข1เลข2ก็เป็นอุทยานแห่งชาติภูผาม่าน 3อุทยานแห่งชาติภูเวียง 4พระมหาธาตุแก่นนคร 5เขื่อนอุบลรัตน์ 6กู่เปือยน้อย คือพื้นฐานที่ จัดทำไว้ที่นี่นะครับ แผนที่ท่องเที่ยวจังหวัดขอนแก่น ก็จะเป็นแผนที่นะเชื่อมต่อว่ามีอะไรบ้าง เราก็สามารถชมได้ว่าเข้ามาในพื้นที่ของ จังหวัดชุมแพแล้วเราจะไปต่อที่ไหนประมาณนี้นะครับ เข้ามาก็จะมีถนนหลักเข้ามาสะดวก ด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็จะเป็น พื้นที่รอบ ก็แม่น้ำเนี่ยก็จะลำน้ำนี่ก็จะล้อมเลยนะครับ ด้านหลังเข้ามา จุดเข้ามาก็จะมี สัญลักษณ์บอกให้เราดูนะครับ อาคาร1ตรงไป อาคาร2อาคาร3ตรงไป อาคาร4ทางขวา5ทางขวา6ก็จะเป็นศูนย์บริการ นักท่องเที่ยวนะครับเป็นศูนย์บริการข้อมูล แผนผังอันนี้คือแผนผังเมืองโบราณโนนเมืองเป็นอาคารต่างๆในพื้นที่ บริเวณนี้ ถ้าเราเข้ามาจุดแรกก็จะเป็นศูนย์ข้อมูลเมืองโบราณโนนเมือง ด้านนี้นะครับ ถ้าเราเข้าไปก็จะพบข้อมูลทั่วไปเป็นภาพต่างๆก็จะมี แหล่งขุดค้นก็จะเป็นโครงกระดูก ถ้าเรามาสะดวกครับเจ้าหน้าที่จะมีเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกให้นะเราก็เข้าไปได้เลย เป็นศูนย์ข้อมูลเมืองโบราณโนนเมืองถ้าเราเข้าไปก็จะเป็นแหล่งขุดค้น แล้วก็จะมีโครงกระดูกไว้ จุดสำคัญเป็นภาพรวมก็จะเป็นการขุดค้นทางประวัติศาสตร์ เป็นลักษณะขุดลงไปใต้พื้นดินนะครับมีอยู่ทั้งหมดอยู่5อาคาร5แหล่งขุดค้น จุดที่หนึ่งเมื่อกี้นี่คือเป็นแหล่ง ศูนย์รวมข้อมูล แหล่งศูนย์รวมข้อมูล อาคารนี้เป็นอาคารสำนักงาน เป็นแหล่งสร้างขึ้นมาเพื่อให้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ว่า ในชุมชนแต่ละชุมชนก็จะมีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าจุดนี้เป็น กรมศิลปากรก็ได้ขุดค้น พบซาก พบโครงนะครับเป็นโครงกระดูก เป็นภาพกว้างๆนะครับถ้าเราเดินเข้ามา ใช้เวลาถ้าเข้ามาชมนะครับถ้าไม่รีบนะครับใช้เวลาประมาณสัก2 ชั่วโมงเนี่ยน่าจะพอดี แต่ถ้าเราใช้เวลาน้อยเกินไปก็จะ ไม่ครอบคลุม มีที่จอดรถสะดวกร่มรื่นเนี่ย เป็นจุด มีด้วยกันอยู่ 5 จุดนะครับ จุดแรกก่อนประมาณนี้ อันนี้อาคารแรกนะครับ ถ้าเราเดินตรงไป นี่ก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปนี่ก็เป็นอาคารแรก อาคารแรกก็จะเป็นแหล่งขุดค้นทั่วไปนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นโครงนะครับ เป็นโครงของกระดูกมนุษย์ จุดนี้เป็นอาคารที่ 2 นะครับ อาคารที่ 2 ก็เป็นลักษณะแหล่งขุดค้นเช่นเดียวกัน ก็จะเป็นโครงกระดูกอยู่ด้านล่างครับ 1 กับ 2 ไม่ห่างกันมากนะครับ ห่างกันแค่ประมาณ 50 เมตร เนี่ยจุดนี้เป็นจุดอาคารที่ 3 ก็จะเป็นแหล่งขุดค้น ถ้าหลังอาคารที่ 3 ก็จะเป็นวัดนะครับ วัดโนนเมือง โดยรอบๆเนี่ยก็จะเป็นที่รอบเลย เป็นชัยภูมิดีมากเลย เป็นภาพรวมก็จะเป็นต้นตะโก เป็นต้นตะโกร่มรื่น ถ้าเราดูด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำอำนวยความสะดวก ก็เป็นภูมิประเทศที่สำคัญนะครับของชุมชนของเราโบราณของเราก็จะเลือกพื้นที่ที่เหมาะสม หนึ่งเรามีความปลอดภัย อาจจะเป็นที่สูง จะต้องอุดมสมบูรณ์ อุดมสมบูรณ์ก็จะหมายถึงทำกินได้นะครับ มีแหล่งน้ำนี่ก็จะเป็นชุมชน ก็คงเป็นชุมชนหนึ่งก็จะอยู่ได้ประมาณเกือบสัก100 ครอบครัวน่าจะได้นะครับ ถ้าเป็นครอบครัวใหญ่ๆ ประมาณนี้ ก็ลองหลับตานึกดูนะครับว่าสัก 2,000 ปีที่ผ่านมา ชุมชนนี้ก็จะเป็นกลุ่มจะอยู่ลักษณะไหนนะครับ อาจจะทำมาหากินแบบหาของป่าบ้างหรือปลูกการเกษตรบ้างนะครับเป็นเชิงประวัติศาสตร์ เชิงศึกษา ตรงซ้ายเข้าไปจะเป็น 1นะครับ ตรงข้ามกับ 1ก็ 2 แล้วก็ 3 ก็เมื่อสักครู่นี้ เดี๋ยวเราไปชมอาคารที่ 4 ที่ 5 เลยนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ลักษณะเป็นแหล่งขุดค้นนะครับ ก็คือลักษณะว่าเมื่อชุมชนเรามาอยู่แล้วนานๆเข้าก็มีการสมมติว่าเสียชีวิตนะครับ ก็จะมีการฝังร่างไว้นะครับ เมื่อเวลาผ่านไปก็จะเป็นที่ศึกษาที่เรียนรู้ แต่ถ้าเป็นการเผาก็อาจจะไม่สามารถที่จะสืบค้นได้มาก สมัยก่อนก็จะเป็นลักษณะฝังไว้เนี่ยเดี๋ยวไปอาคารนี้นะครับ อาคารที่ 4 รูปแบบอาคารนี้เป็นอาคารที่4เนี่ยเป็นอาคารโปร่งนะครับเป็นลักษณะโปร่งๆเพื่อให้ระบายอากาศได้ดี เดี๋ยวชมไปลักษณะโครงสร้างก็จะเหมือนกันนะครับเป็นอาคาร เราชมอาคารที่4เลย ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับอาคารที่4ก็จะมีรายละเอียดว่า เป็นอย่างไรบ้างนะครับอาคารที่4เป็นที่ตั้งของหลุมขุดค้นหมายเลข NM3 และ NM7 ซึ่งอยู่บริเวณค่อนไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของเนินดินโนนเมือง หลุมขุดค้นทั้งสองหลุมรวมกันมีขนาด9 คูณ 4 เมตรขุดลึกลงไปจากพื้นผิวดินประมาณ3 เมตรนี่ครับก็เป็นข้อมูลอย่างนี้นะครับ หลุมที่1เป็นยังไงบ้างหลุมตัวนี้ก็จะเป็นแหล่งขุดค้น ก็จะเป็นภาพว่าจะเป็นแหล่งขุดค้นแบบไหนไปเจอโครงกระดูกเนี่ยอย่างนี้โครงกระดูกหมายเลข2โครงกระดูกหมายเลข3ส่วนด้านล่างก็จะเป็น หลุมขุดค้นอย่างนี้นะครับ เป็นหลุมขุดค้นลงไปแล้วก็จะมี โครงกระดูกของมนุษย์ที่เห็นในลักษณะนี้ หลุมที่1หลุมที่2หรือ3ก็ลักษณะเดียวกันนะครับแต่เป็นลักษณะ แล้วแต่ภูมิประเทศไปนะครับแล้วแต่ส่วนอาจจะมีของเด็กบ้างอะไรบ้างเดี๋ยวเราดูนะครับว่ามีของใครบ้าง อย่างตัวนี้นะครับ อาคารที่4เพศหญิงอายุเมื่อตายราว 20-25 ปี สูงประมาณ 153-157 เซนติเมตร เป็นข้อมูล ด้านล่างเป็นเพศชายอายุตายตอน 25-30 ปี สูงประมาณ 156-159 เซนติเมตร เฉลี่ยไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับตอนนั้นอาจจะเป็นเด็กนะครับแต่อายุ 25 นี่ก็ถือว่าโตแล้วนะครับ ความสูงผู้ชายสูงประมาณไม่ถึง 160 นี่ก็เป็นข้อมูลเป็นการศึกษาเรียนรู้นะครับว่า แหล่งขุดค้นต่างๆจะเป็นยังไงก็เป็นโชคดีของ ชาวอำเภอชุมแพนะครับที่ได้ขุด ค้นพบนี่ลักษณะนี้ครับ นี่ก็เป็นโครงกระดูกของมนุษย์อย่างที่ว่านี้นะครับ มี1 2 3 1 2 3 4มีอยู่5จุด นี่คือแหล่ง หลุมขุดค้นที่4นะครับเดี๋ยวเราไปชมหลุมที่5มีทั้งหมดอยู่ การขุดค้นอยู่5จุดนะครับเป็นอาคารมี5อาคาร อาคารที่5ขอความร่วมมือมีคำเตือนนะครับกรุณาอย่าโยนเหรียญลงในหลุม เพราะจะทำให้โครงกระดูกเสียหาย นี่คือหลุมขุดค้นที่5นะครับโครงสร้างก็ลักษณะใกล้เคียงกันครับ ด้านบนจะเป็นกระจกโปร่งใสโครงเหล็กนะครับด้านข้างก็จะเป็นที่ว่าง สำหรับอากาศถ่ายเท จำเป็นจะต้องมีอากาศถ่ายเท หลุมที่ 5 นะครับ อาคารที่ 5 ขุดค้นก็จะเจอลักษณะนี้นะครับ ด้านมุมขวานี่จะเป็นโครงกระดูกเช่นเดียวกัน เป็นโครงกระดูกของมนุษย์ เดี๋ยวเราลองดูข้อมูลว่าจะบันทึกไว้อย่างไร อาคารที่ 5 นะครับ ชุดด้านบนนะครับ เป็นวัยเด็กเท่านั้นเองนะครับ อายุราว 0 ถึง 5 ปี หมายความว่าไม่เกิน 5 ปีนะครับ ก็เสียแล้วครับตอนนั้นนะครับ ต่อลงมาก็วิเคราะห์ด้านขวาที่เมื่อสักครู่นี้นะครับ เป็นเพศชายอายุประมาณ 25-30 ปี ไม่สามารถระบุส่วนสูงได้ แล้วก็ซ้ายมือก็เป็นวัยเด็ก และล่างก็เป็นเพศหญิงนะครับ อายุประตายประมาณ 35-40 ปี สูง 147 เซนติเมตร ไม่สูงมากนะครับ เดี๋ยวเราชมตัวอัดหลุมชุดนี้ครับ ชุดนี้ ด้านบนเป็นเพศชายนะครับ ด้านล่างเป็นเพศหญิง นี่คือเพศหญิงมีความสูงไม่เยอะนะครับ สูง 150 กว่า นี่ก็คือแหล่งขุดค้นในพื้นที่ของอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น เป็นอุทยานประวัติศาสตร์นะครับ คือโนนเมืองครับ อยู่ในพื้นที่ของอำเภอชุมแพ ห่างจากที่ว่าการอำเภอประมาณ 3 กิโลเมตร อยู่ในพื้นที่ต่อระหว่างบ้านแก้งยาว และก็บ้านนาโพหมู่ที่ 13 ไม่ไกลนะครับ เป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ อาคารขุดค้นก็จะมีอยู่ 5 อาคาร มี 1 ศูนย์บริการ ใช้เวลาพอดีพอดีก็ประมาณสัก 2 ชั่วโมงครับ บรรยากาศก็ดีนะครับ ภาพมุมกว้าง มุมกว้าง หลังจากชุดอาคารที่ 5 แล้วก็จะมีรายการบันทึกประวัติไว้ที่นี่นะครับ เมืองโบราณโนนเมือง โนนเมืองเป็นแหล่งโบราณคดีที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งในภาคอีสานตอนบน เป็นที่อยู่อาศัยของคนตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ จนเข้าสู่สมัยประวัติศาสตร์ หลักฐานสำคัญจากการขุดค้นในปี พ.ศ. 2524 2526 และ 2534 ในสมัยก่อนประวัติศาสตร์ ได้แก่ โครงกระดูกและเครื่องมือเครื่องใช้ที่ใช้ที่อุทิศให้แก่ศพ เครื่องปั้นดินเผาแบบต่างๆ กำหนดอายุราว 2,500 ปี สมัยประวัติศาสตร์พบหลักฐานเช่น ใบเสมา เครื่องปั้นดินเผา เครื่องประดับ และหลักฐานอื่นๆ ที่แสดงความสัมพันธ์กับพุทธศาสนา ซึ่งจัดเป็นโบราณวัตถุสมัยทวาราวดี และสมัยลพบุรี อายุประมาณ 800 ถึง 1,200 ปี อายุสมัยของชุมชนที่โนนเมืองกำหนดจากการศึกษาเปรียบเทียบโบราณวัตถุที่พบจากแหล่งอื่น และกำหนดอายุทางวิทยาศาสตร์โดยวิธีเรดิโอคาร์บอน คาร์บอน 14 ซึ่งสรุปได้ว่ามีวัฒนธรรม 3 สมัยคือ 1. ระยะแรกเป็นวัฒนธรรมสมัยก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลายมีอายุราว 2,500 ปี 2. ระยะที่ 2 เป็นระยะที่ได้รับอิทธิพลจากพุทธศาสนา แล้วจัดเป็นวัฒนธรรมสมัยประวัติศาสตร์ตอนต้นหรือสมัยทวารวดี มีอายุระหว่างพุทธศตวรรษที่ 12 ถึงที่ 16 คือ พ.ศ. 2512 นะครับ พ.ศ. 1200 นะครับ ถึง 1600 3. ระยะที่ 3 เป็นวัฒนธรรมสมัยลพบุรี มีอายุระหว่างพุทธศตวรรษที่ 17 ถึง 19 นะครับ พุทธศตวรรษที่ 19 17 ก็คือ พ.ศ. 1700 นะครับ ถึง 1900 ปัจจุบันก็ พ.ศ. 2500 ก็ห่างกันประมาณนี้นะครับ สรุปแล้วอายุในพื้นที่ของโนนเมืองเนี่ย อย่างประเมินว่าถ้าเป็นเยอะๆ ก็จะประมาณ 2,500 ปีที่ผ่านมา แต่ถ้าไม่เยอะนะครับ ก็จะประมาณสัก 700-800 ปีนะครับ พ.ศ. 2000 ก็ 1,200 นะครับ 1,200 อันนี้ก็ 2,000 กว่าแล้ว ก็โดยภาพรวมก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เป็นโนน ภาษาอีสานเป็นโนน แล้วก็เป็นเนินประมาณนี้ ถ้าเราเข้ามาประตูด้านนี้คือประตูที่เราเข้ามานะครับ เส้นทางที่เราเข้ามา เข้ามาเสร็จก็จะมีศูนย์ข้อมูลเป็นอาคารที่ 1 แล้วก็ตรงไปก็จะเป็นสำนักงานนะครับ หลังจากสำนักงานเดินไปอีกไม่ไกลนะครับ ก็จะเป็นอาคารที่ 1 อาคารที่ 2 อาคารที่ 3 ส่วนนี้คืออาคารที่ 4 และอาคารที่ 5 นะครับ ก็จะมีแหล่งขุดค้นอยู่ 5 อาคาร งานวันนี้ก็เป็นโอกาสดีครับ มาศึกษาประวัติศาสตร์ เราจะเห็นอะไรบ้างนะครับ เราก็หลับตานึกดูนะครับว่าเมื่อประมาณสัก 1,000 กว่าปีที่ผ่านมานะครับ บริเวณชุมชนนี้ก็จะเป็นชุมชนที่ใหญ่ บรรพบุรุษของเราก็มีความรู้ความสามารถ เฉพาะอำเภอชุมแพก็ย้ายมาจากอำเภอภูเวียงก็ก่อตั้งมาก็ 82 ปีเท่านั้นนะครับ แต่แหล่งขุดค้นที่ว่าเนี่ยอาจจะถึง 2,500 ปี อย่างต่ำก็เป็นพันปีนะครับ นี่ก็คือแหล่งขุดค้นที่มีสิ่งที่สำคัญนะครับ เป็นประวัติศาสตร์ เป็นความรู้ของเรานะ วันนี้บ่าวใจยโสธรก็ถือโอกาสดีครับ ได้มาชมที่นี่แล้วก็นำเสนอนะครับ ทุกท่านได้ชมว่าของดีนั้นก็มีหลายที่นะครับ นอกจากบรรยากาศแล้วเราก็เรียนรู้ประวัติศาสตร์ การเรียนรู้เป็นประวัติศาสตร์เป็นสิ่งที่สำคัญ ต่อแต่นี้ไปก็จะเป็นประวัติศาสตร์นะครับ จากปัจจุบัน ขอได้รับความขอบคุณจากบ่าวใจยโสธร แหล่งประวัติศาสตร์โนนเมืองนะครับชุมชนโนนเมือง บ้านนาโพ ตำบลชุมแพอำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น ขอบคุณครับ